ฉลวยวงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลหนองสว่าง อำเภอหล่มสัก ทดสอบกับอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ตอนนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ สิบสอง แผงนะครับ เป็น mono half cell เวลาประมาณ สี่โมงเย็น สี่โมงยี่สิบแล้วครับ ยี่สิบสอง วันนี้โหลดเป็นปั๊มน้ำสองตัว ตัวหนึ่งเป็น submerse ขนาดหนึ่งแรง แล้วก็ ปั๊มน้ำ ไปใส่สปริงเกอร์บนหลังคาอีกหนึ่งแรงนะครับ วันนี้ ใช้ไฟจากสองแหล่งจ่าย โซลาร์เซลล์จะได้โหลด อยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ที่เหลือเป็นของ ไฟบ้าน ตอนนี้กระแส จากชิโนไทเมอร์อยู่ที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ สิบสี่ แอมป์โวลต์อยู่ที่ สองร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ประมาณนี้ สามกิโลวัตต์นะครับ ดูดูที่มิเตอร์ตัวนี้ สามกิโลวัตต์นะครับ เครื่องใช้สองเครื่องแล้วก็เครื่องใช้เป็นโหลดไฟในบ้านพวกตู้เย็น ตอนนี้อยู่ที่ สามกิโลวัตต์ กระแสอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แอมป์นะครับ ก็เครื่องผ่านการทดสอบ เครื่องนี้ใช้มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว ติดตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้มาปรับปรุงใหม่เนื่องจาก ชิโนทัมเมอร์กับ เอ ที เอส พัง แล้วก็เปลี่ยนแผงจาก แผงมือสองเป็นแผงมือหนึ่งเป็น mono นะครับ ก็เวลาสี่โมงครึ่งแล้ว ก็แผง ได้ไฟดีมากนะครับ เป็นแผง half cell mono ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ สิบสอง แผง ก็ผ่านการทดสอบครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองสว่างจากฉลวยวงโซลาร์เซลล์